สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หญิงเล่า Channel ไว้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาไขความลับของกระจกเงาในห้องนอน ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ท่านผู้ฟังคะ เคยรู้สึกไหมคะว่า บางครั้งเวลานอนแล้วรู้สึกไม่สบายตัว หลับไม่สนิท หรือแม้แต่ฝันร้ายบ่อยๆ ทั้งที่ห้องนอนก็ดูปกติทุกอย่าง นั่นอาจเป็นเพราะกระจกเงา โดยเฉพาะโต๊ะเครื่องแป้ง หรือกระจกที่ตั้งตรงกับปลายเตียง หัวเตียง หรือแม้กระทั่งบนเพดาน ว่ากันว่า ถ้ากระจกอยู่ในตำแหน่งผิดที่ อาจส่งผลให้คุณนอนหลับไม่สนิท หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเพศ หรือแม้แต่ดึงดูดพลังงานลึกลับบางอย่าง เข้ามาในห้องนอน นี่เป็นเพียงความเชื่อ หรือมีเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่านั้น วันนี้เล่าเรื่องตามสไตล์หญิง จะพาคุณไปไขปริศนานี้กันค่ะ กระจกเงา นอกจากจะช่วยให้เรามองเห็นตัวเองได้ชัดเจนแล้ว ยังมีพลังงานบางอย่างที่ซ่อนอยู่ กระจกมีพลังงานสะท้อนและขยายพลังงานในห้อง หากตั้งอยู่ผิดตำแหน่ง อาจทำให้พลังงานภายในห้องแปรปรวน ส่งผลให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกกระสับกระส่าย และมีปัญหาด้านอารมณ์ ตามความเชื่อทางไสยศาสตร์นั้น ว่ากันว่า กระจกเงาเป็นประตูมิติ ระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ หากตั้งผิดที่อาจทำให้พลังงานลึกลับ หรือสิ่งที่มองไม่เห็นผ่านเข้ามาในห้องนอนได้ แล้วทำไม กระจกตรงปลายเตียงถึงไม่ดี หลายคนอาจคิดว่า แค่กระจกจะมีผลอะไรได้ แต่ในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเชื่อว่า กระจกสะท้อนพลังงานกลับมาที่ตัวคุณได้ อาจทำให้ร่างกายไม่ได้พักผ่อนอย่างแท้จริง รวมถึงเพิ่มความรู้สึกกดดันและเครียด เพราะกระจกขยายพลังงานและอารมณ์ อาจดึงดูดพลังงานลี้ลับ โดยเฉพาะเวลากลางคืนที่จิตใจอ่อนแอ และอาจสัมผัสสิ่งที่มองไม่เห็นได้ง่ายขึ้น มีหลายคนเล่าว่า ตั้งแต่ย้ายโต๊ะเครื่องแป้งไปไว้ตรงปลายเตียง พวกเขารู้สึกเหมือนมีเงาลางๆเคลื่อนไหวอยู่ในห้องตอนกลางคืน กระจกเหนือเพดานอันตรายกว่าที่คิด หลายคนอาจคิดว่า กระจกบนเพดานดูหรูหรา หรือช่วยให้ห้องดูกว้างขึ้น แต่ในทางฮวงจุ้ย นี่เป็นหนึ่งในข้อห้ามที่ร้ายแรงที่สุด เพราะจะส่งผลให้จิตใจว้าวุ่น หลายคนที่มีกระจกบนเพดาน มักมีปัญหานอนไม่หลับ หรือตื่นขึ้นมากลางดึก รวมถึงเชื่อมโยงกับความหมกมุ่นทางเพศ เพราะกระจกสะท้อนภาพของร่างกาย ทำให้เกิดความรู้สึกที่กระตุ้นอารมณ์มากขึ้น เป็นจุดรวมของพลังงานที่ไม่ดี โดยเฉพาะพลังงานของสิ่งที่อาจอยู่เหนือธรรมชาติ แล้วมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายได้ไหม หรือว่านี่เป็นเพียงแค่ความเชื่อ แล้วทั้งหมดนี้เป็นแค่ความเชื่อ หรือมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับกันแน่ ในทางจิตวิทยา นักจิตวิทยาพบว่า การมีกระจกในห้องนอน โดยเฉพาะตรงปลายเตียง อาจทำให้สมองเกิดภาพสะท้อนปลอม ทำให้เรารู้สึกเหมือนมีคนอื่นอยู่ในห้อง นำไปสู่ความเครียด และฝันร้าย ในทางแสงและพลังงาน กระจกสามารถสะท้อนแสงที่อาจรบกวนการนอนหลับ โดยเฉพาะแสงจากโทรศัพท์ ไฟถนน หรือแม้แต่เงาของตัวเอง ทำให้สมองตื่นตัวโดยไม่รู้ตัว ถ้าห้องของคุณมีโต๊ะเครื่องแป้ง หรือกระจกตรงปลายเตียง ไม่ต้องตกใจค่ะ เรามีวิธีแก้เคล็ดง่ายๆ ที่ช่วยให้คุณนอนหลับสบายขึ้นได้ ข้อแรก ย้ายกระจกไปไว้มุมอื่น หลีกเลี่ยงการวางตรงปลายเตียง หรือหันกระจกไปทางอื่น ข้อที่สอง ใช้ม่านปิดกระจกตอนกลางคืน ช่วยลดการสะท้อนพลังงาน และแสงที่อาจรบกวนการนอน สาม ติดกระจกไว้ด้านในประตูตู้เสื้อผ้า เพื่อให้ยังสามารถใช้ได้โดยไม่สะท้อนเข้าห้อง สี่ เสริมฮวงจุ้ยด้วยพืชมงคล เช่น ต้นไผ่ หรือโป๊ยเซียน เพื่อลดพลังงานลบ สุดท้ายแล้ว การวางกระจกในห้องนอน เป็นทั้งศาสตร์ของฮวงจุ้ย และจิตวิทยาที่อธิบายได้ สุดท้ายแล้ว การวางกระจกในห้องนอน เป็นทั้งศาสตร์ของฮวงจุ้ย และจิตวิทยาที่อธิบายได้ หากคุณเชื่อเรื่องโชคลาง การปรับเปลี่ยนตำแหน่งกระจก อาจทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้น แต่ถ้าคุณคิดว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะ แล้วคุณล่ะ เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับกระจกในห้องนอนบ้างไหม คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เล่าเรื่องตามสไตล์หญิง หญิงเล่า Channel ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ